เอาละครับ ภารกิจแรกวันนี้ที่เราต้องทำเลเวล แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กำจัด monster monster บริเวณนี้ทั้งหมด แปด ตัว เริ่มกันเลย มอนเต้อะไรล่ะ เปิดคลิปมาก็รั่วเลย <laughs> ลักษณะพิเศษของมอนตัวนี้จะเป็นการปล่อยคลื่นดาบออกมาครับ คลื่นดาบตัวนี้ง่ายๆครับ ไม่มีลักษณะพิเศษอะไรมาก ปล่อยมาเป็นเส้นตรง พอปล่อยมาเราก็แค่หลบซ้ายหลบขวา ฟาร์มง่ายๆครับจุดนี้ ภารกิจต่อไปคือการกำจัดเมอร์ลินกัปตัน ภารกิจเลเวล เก้าร้อย กำจัด monster เป็นจำนวน เก้า ตัว มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจำได้นะครับ ตอนที่ผมฟาร์ม monster ตัวนี้เนี่ย มันเป็น monster ที่ damage แรงนะ แรงมากด้วย ด้วยความที่มันฟันทะลุฮาคิเราเข้า ต่อให้เราเป็นผลโลเกียก็ฟันเข้าอยู่ดี นี่ครับ สาม สามดาบฟันขึ้นออกมา โดนเข้าไปจังๆ ร่วงครับ monster ตรงนี้ ตรงกองนี้จะมี ห้า ตัว ถ้าลากมาดีๆจะฟันได้ครับ แต่ว่าไม่ไหวฮะ damage หนักจริงๆ ผมก็เลยต้องลากมาทีละตัวแล้วก็ค่อยๆฟันไปเรื่อยๆ เนื่องจากมอนมันโหดนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใจเย็นๆแล้วฟาร์มไปเรื่อยๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นเอง ผมจะเน้น หนึ่งถึงสอง ตัวนะไม่เกิน สาม เพราะว่าถ้าตายแล้วเราจะเสียเวลาฟาร์มเยอะเกินไป ใจเย็นๆเรื่อยๆฮะ ตรงนี้ยากหน่อย อดทนครับ อดทน หลังจากที่อดทนมานานตอนนี้ผมก็เลเวล เก้าร้อยยี่สิบแปด ทำภารกิจต่อไปได้แล้ว นั่นก็คือการสู้กับฟูจิโทระ บอสของเกาะกินบีดนี้นั่นเอง เกิดพอดี เปิดไปก่อนเลยทีนึง ulti skill ครบชุด skill หนึ่งเล็ง ตุ้ม ไม่โดนอีก อ๋อ ยังไม่ได้ใช้ skill หนึ่ง เข้าไปฟันธรรมดา อุ้ย บอสตัวนี้ก็จะมี skill พิเศษนั่นก็คืออุกกาบาตครับ แต่ว่ามันเป็น skill พื้นที่ไม่ได้ล็อกตัว ถ้าหลบดีๆก็หลบ หลบ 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 เฮ้ยทำไมกูโดนทุกดอกเลยวะเนี่ย มามาขอ skill รีก่อน ulti มาแล้วรี ตายแน่บอส ปุ้ม อ้าว <laughs> ลืมดูเลือดนะตัวแตกแทนเลย หลังจากที่ผมตั้งหลักได้ผมก็กลับไปหาบอสฟูจิโทระอีกครั้ง ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้ผมจะสู้ไม่ได้แล้วก็ตายอีกรอบก็ตาม ก็วิ่งไปเรื่อยๆเหมือนเดิม หลังจากอดทนมานานในที่สุดผมก็ชนะบอสได้สักที มาเริ่มเกาะใหม่กันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมเลเวล เก้าร้อยห้าสิบ แล้ว แล้วก็ได้เปลี่ยนเกาะฟาร์มใหม่ เกาะนี้เป็นเกาะสุสานครับ รอบๆก็จะมี monster เป็นซอมบี้ ซอมบี้สู้ทั้งหมด แปด ตัว ซอมบี้ก็จะสู้ง่ายๆครับ monster จะอยู่ใกล้ๆกัน ผมก็เดินฟันไปเรื่อยๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นเลย ลักษณะเด่นของตัวนี้ก็ตีธรรมดาครับ ไม่ได้มี skill อะไรพิเศษ ตรงนี้ก็ฟาร์มง่ายๆครับ สบายๆ ลำบากมาเยอะขอฟาร์มสบายบ้าง เกาะเมื่อกี้นี่โอ้โห แต่ละตัว skill โหดเหลือเกิน มาต่อกันเลยครับ ภารกิจต่อไป แวมไพร์ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ตอนนี้ผม เก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะ แวมไพร์ แวมไพร์ ว่าแต่แวมไพร์นี่มันอยู่ตรงไหนอะเนี่ย รอบๆก็ไม่มีนะ ข้างๆ ไม่มี เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูที่สูงก่อนนะ แล้วก็ไม่เคยเล่นซะด้วย ไม่รู้อยู่ตรงไหน รอบๆ มีเรืออยู่ มีถ้ำ ที่นั่นแหละ เพราะว่าเหลือที่เดียวละ ลองเข้าไปดูหน่อย บิน รอบๆ นี่ไงผมเจอแล้วแวมไพร์ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ monster ตัวนี้ค่อนข้างเกรียนนะ มี skill เคลื่อนที่ชั่วพริบตา เหมือนประมาณโซนะครับ โซ อยู่ๆก็ warp มาชนเราเลย แบบไม่รู้ตัว แถม monster ที่นี่ก็ค่อนข้างห่างกันนะ ในการฟาร์มที่นี่ก็จะใช้เวลานานอยู่ครับ กว่าผมจะลากมาได้ทีละตัว ตรงนี้มีห้าตัว อย่างที่เพื่อนๆเห็นพอเราลากมาได้สาม สองตัวก็หลุด พอเราลากมาได้สี่ตัวนึงก็หลุดฮะ ตรงนี้ก็เลยเสียเวลาเยอะอยู่เหมือนกันนะ เสียเวลาไปนานกับเราแวมไพร์นะครับ แต่ว่า monster ตัวนี้จะได้ item เขี้ยวนะครับ เอาไปทำ craft ของต่อได้ จำเป็นต้องใช้ในอนาคตข้างหน้า ในที่สุดแล้วก็มาถึงเกาะใหม่นะครับ Snow Mountain หรือว่าภูเขาหิมะนั่นเอง ตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ได้เวลารับภารกิจใหม่ Snow Trooper ภารกิจเลเวล หนึ่งพัน เริ่มกันเลยครับ เปิดหาคิแป๊บ ขอดูหน้าตา monster หน่อย เป็น monster ใช้อาวุธสองดาบ ฟัน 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 โอ้แอบเจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห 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 ไม่เจ็บแล้วตายเลยอย่างนี้ monster ตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษการโจมตีอยู่สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเป็น skill ดาบตรง หลบให้ดีๆ ดาบที่สองจะเป็นดาบพายุหมุนนะครับ แรงทั้งคู่เลย ผ่านมาสักระยะหนึ่งตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันยี่สิบแปด แล้ว ได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นั่นก็คือ เดี๋ยวผมลาก monster สักครู่ครับ หนึ่งตัว สองตัว สี่ ตัวที่ครบครับ ตอนนี้ผมก็ไม่โดน damage จาก monster เราจะไม่โดนตอนเลเวล หนึ่งพันยี่สิบแปด ทำให้การฟาร์มตั้งแต่นี้ของผมง่ายขึ้นมากครับ หลังจากนี้ผมก็ดึง monster ฟาร์มไปเรื่อยๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นจนถึงเลเวลต่อไป ภารกิจต่อไปกันเลยครับ เลเวล หนึ่งพันห้าสิบ กำจัด Winter Warrior ทั้งหมด เก้า ตัว monster จะอยู่ตรงข้ามของอีกฟากของสะพานนะฮะ วิ่งมาตามทางก็จะเจอเลย ตรงนี้จะมีอยู่ สอง ตัว ฟัน ฟัน ลากมา รอเดินใกล้ๆแล้วก็ combo ฮะ ตาม step ผลแสงไม่มีอะไรมาก damage เป็นหมื่น ตรงนี้ monster จะมี stun ครับ ระวังนิดหนึ่ง อย่าเข้าไปใกล้มาก กาจังหวะง่ายๆครับ monster stun เสร็จแล้วก็ค่อยวิ่งเข้าไปฟันระยะประชิด จุดตรงนี้จะมีอีก สี่ ตัว ไม่ห่างกันมาก ลากสบายๆครับ อันนี้ผมลืมไปตัวหนึ่งนะ อีกตัว นี่ stun stun หนีก่อนหนีก่อน ฟาร์มง่ายๆครับ ตรงนี้ monster ไม่โหดเท่าไหร่ แค่เราหลบ stun ดีๆ เราก็รอดแล้ว เมื่อเราเลเวล หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด เราจะไม่โดน damage แต่ว่าเรายังโดน damage stun อยู่นะฮะ พอถึงจุดนี้เราก็ฟาร์มสบายแล้ว มาต่อกันเลยดีกว่าครับ เลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อย กำจัด monster lab ทั้งหมด แปด ตัว monster บริเวณตรงนี้จะมี ห้า ตัวนะครับ ฝั่งแรก สาม อีกฝั่ง สอง ลักษณะเด่นของ monster ตัวนี้จะเป็นถือท่อ ท่อซาโบที่เราที่ซาโบใช้นั่นเองนะ แล้วก็จะมี skill ตีพื้น ถ้าเราโดนตัวเราจะลอยแล้วก็จะโดน damage ไปด้วย ส่วนอีก skill พิเศษอีก skill นึงก็คือจะเป็นการเคลื่อนที่มาหาเราโดยเหมือนกับโซนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะโดน stun damage ค่อนข้างรุนแรงฮะ หลบให้ดีๆกันด้วย ต่อกันเลยครับไม่รอช้าเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รับ quest เรียบร้อย ขอส่อง monster แป๊บอยู่ฝั่งไหน เปิดฮาคิ ขวาไม่มี ขวาไม่มีก็ต้องซ้ายเนี่ยแหละ ฮันแน่ผมเจอแล้วพี่น้องอยู่ด้านหน้าแล้วนี่เอง มอนตัวนี้นะครับจะมี skill พิเศษนั่นก็คือ skill น้ำแข็ง จะมีสอง skill skill แรกเป็น skill ฐานน้ำแข็งอย่างที่ที่เพื่อนๆเห็น ส่วน skill ที่สองก็เป็น เหมือน skill ulti ของผลน้ำแข็งเลย เป็นน้ำแข็งวงกว้างแบบนี้ไง ตีตีอยู่ก็โดนแช่ ตีตีอยู่ก็โดนแช่ จุดนี้ทำให้ผมตายไปหลายรอบมากเลยผมจำได้ ฟาร์มนานครับตรงนี้ หลังจากเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เราจะไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเราจะยังโดน damage น้ำแข็งอยู่นะครับ เตะต่อยธรรมดาจะไม่โดน น้ำแข็งเห็นไหมเพื่อนๆ จะโดนอยู่ โดนนิดๆหน่อยๆฮะ ไม่จะเจ็บมาก แต่ว่าโดนหมัดไม่มี damage แน่นอน Easy ฟาร์มยาวๆจน quest ต่อไปกันเลยครับ ภารกิจต่อไปครับ เลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กำจัดแมกมานินจาทั้งหมด แปด ตัว ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ตี ไอตัวควันนะฮะ มันเสียเวลาผมก็เลยไปตีมอนธรรมดาจนถึงเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แทน แมกมานินจานะครับ ตรงนี้จะมีจุดละ สาม ตัว มี สอง กล่อง ฟาร์มยากนิดหนึ่งครับ เพราะว่าค่อนข้างตีแรงนะ ต้องเปิดฮาคิไปด้วยแล้วตีไปด้วย ถ้าผมลากมาตีทีเดียว สาม ตัวนี่คิดแน่นอน เลเวล หนึ่งพันสองร้อย กำจัดลาวาไพเรต ทั้งหมด แปด ตัวเหมือนเดิมฮะ ลุยกันเลยดีกว่า monster ตัวนี้จะอยู่ห่างกันนิดหนึ่งฮะ แล้วก็ฟาร์มยากด้วยเพราะว่ามันมี skill หมัดลาวาที่ต่อยมายังไงก็โดนนะ นี่ไงมันมันมันใหญ่เหลือเกินนะ ผมก็พยายามอยู่ที่สูงเข้าไว้แล้วก็ใช้ combo skill แสงสาดลงไป เปิดฮาคิหามอนต่อไปครับ ลากมอนฟาร์มไปเรื่อยๆ ตรงนี้มอนห่างนิดหนึ่งอะ อดทนฟาร์มไปสักหน่อยอะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่ สอง โอ้ ห่างจริงๆอะ เหมือนเดิมครับ combo แสงขึ้นที่สูงเข้าไว้ skill V ลงมา ปล่อยแสงซ้ำ combo ปุ้ม อุ่นนั่นไง เจอหมัดสวนมา โอ้โห สองหมัด อื้อหือ ดีนะไม่ตาย ปิดท้ายด้วยฟันธรรมดาฮะ เลเวล หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ monster ลาวา pirate จะทำ damage เราไม่ได้ฮะ นี่ไงท่านผู้ชม เรียบร้อย ฟาร์มสบายฮะตอนนี้ ฟาร์มยาวๆจนถึง quest ต่อไปเลยฮะ มาต่อกันเลยดีกว่าครับ เลเวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้อยู่ใน map ของเรือ เรือผีสิง เรือบลูกนั่นเอง monster ในนี้ก็จะฟาร์มง่ายสักนิดหนึ่งฮะ เพราะว่าไม่ได้มี skill พิเศษอะไรโดดเด่นเลย มีแค่ skill ต่อยธรรมดาเท่านั้นเอง แค่เรารักษาระยะห่างแล้วก็ skill spam ไปเรื่อยๆเราก็ชนะครับ หลังจากที่เราฟาร์มไปเรื่อยๆ จะมี item drop เอาไว้แลกของได้ แบบนี้จะง่ายอยู่ครับ ทั้งหมดเนี่ย ห้องหนึ่งจะมีสอง อีกห้องหนึ่งจะมีสอง เราจะลากมาทีละสองแบบนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ้าว เกิดพอดี ชุดหนึ่งจะได้สี่ตัวพอดีฮะ ลากมาสา skill ไปทีเดียว ตุ้ม ง่ายๆครับ ทีละสี่ตัว ทีละสี่ตัว สบายครับแบบนี้ มอนไม่โหด ต่อยธรรมดา เราหลบได้อยู่แล้ว ต่อมาครับ เลเวล หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ภารกิจต่อไป ในจุดนี้นะครับ monster จะอยู่ชั้นล่างให้เราเดินลงมาก็จะเจอฮะ ตรงนี้ยังมีอยู่สองล็อกซ้ายกับขวา เปิดฮาคิ ดู monster แล้วเราก็ค่อยตีมา ตี ลากมารวมฮะ ลากมารวม ลากมารวม ค่อย combo ไปทีเดียวฮะ เราจะได้ฆ่ามอนไวๆ แบบนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวมันกลางวันกลางคืนนะ มันมืดนะ มันทำให้ฟาร์มยากแล้วก็ปวดสายตาในชีวิตจริงไปด้วย ห้องหนึ่งเสร็จแล้วก็มาอีกห้องหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมาก ตีมาทีละตัว ทีละตัว แล้วเราก็ลากรวม combo แสงตาม step เดิมใช้ได้ทุกสถานการณ์ รวมรวม เอาละครับ มอนมารวมแล้ว สา skill V เรียบร้อยครับ หนึ่ง combo ง่ายๆครับ ฟาร์มเพลินๆไปเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เลเวล หนึ่งพันสามร้อย เราจะกลับมาที่ชั้นเดิมเพื่อฟาร์มนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเหมือนห้องครัวอะไรสักอย่างนะฮะ ในแบบนี้ก็จะมี monster เหมือนหมู skill พิเศษก็จะเป็นคลื่นดาบอย่างที่เพื่อนๆเห็น หลบง่ายๆฮะ แต่ผมก็หลบไม่เคยได้สักกะที โดนทุกเม็ดเลย จุดนี้จะมีให้เราฟาร์ม ห้า ตัว ค่อยๆฟันมาที่เรื่อยๆ ลาก combo เหมือนเดิมฮะ ผลแสง ปุ้ม เนี่ย คลื่นดาบ โดนทีเกือบตายเหมือนกันนะ เลเวล หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เรามาฟาร์มกันต่อดีกว่าฮะ monster จะอยู่ชั้นบนฮะ ขึ้นบันไดไปก็เจอแล้ว ในจุดนี้นะฮะ จะมี monster อยู่ทั้งหมดสองฝั่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเป็นห้องโล่งๆฮะ เออ ลืมบอกไปฮะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเปลี่ยนผลฟาร์มเป็นผลพิษนะฮะ ผมไปเจอในร้านค้า มันเอามา restock ขายพอดีเบื่อผลแสงฮะ ฟาร์มมาเยอะแล้ว เลยอยากลองเปลี่ยนแปลงดูบ้าง หลังจากที่ใช้ผลพิษมาผมก็ว่ามันก็เท่ดีนะ ติดสถานะด้วย แล้วก็เวนอมที่มันบิน เอ้ยไฮด้า ไฮด้าที่มันบินได้ มันก็เท่ด้วยแล้ว ในส่วนตัวผมก็ชอบมาเจลแลนในการ์ตูนอยู่แล้ว ฟาร์มง่ายๆฮะ ลากมา skill พิษติดสถานะ เลเวล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตอนนี้ผมอยู่ปราสาทน้ำแข็งฮะ ตอนนี้มาฟาร์มเกาะใหม่แล้ว รับภารกิจกันเลย ตรงนี้ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ น่าจะอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ นี่ฮะผมเจอแล้ว ลากมาตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนตรงนี้จะมีห้าตัวนะ น่าจะลากง่ายๆหน่อย หลังจากที่ผมลากมอนมารวมได้ ตอนนี้ผมก็จะ combo ผลพิษนะฮะ ค่อนข้างโกงนะครับ ตอนนี้ผมก็ปลดล็อก skill ใหม่ๆได้เยอะแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมาก แปลงเป็นมังกรแล้วก็บินวนไปวนไปวนไป damage ขึ้น สี่ห้าหมื่นนะ เห็นไหมเพื่อนๆ ฟาร์มง่ายฮะ ง่ายจริงๆผลนี้ ตอนนี้นะฮะผมก็กลับมาที่คาเฟ่เลเวล หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเพื่อนๆ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วผมก็มาสุ่มผลนั่นเอง และนี่ฮะผลที่ผมได้ผลพระ โอ้โห โคตรจะดวงดี สุ่มทีเดียวได้เลยครับผลพระ ไม่รอช้ากินเลย หลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นผลที่ฟาร์มง่ายที่สุดใน game นี้แล้วฮะ รออะไรละ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วเลเวลหนึ่ง แปลงร่าง โต้มันจะใหญ่ไปไหนเนี่ย <laughs> ความรู้สึกแรกเนี่ยนะฮะ โคตรแสบตา แต่ว่าเท่ดีนะเท่ดี แต่ก่อนอื่นนะฮะเราก็ต้องไปเก็บความชำนาญก่อนนะ เพราะว่าผมไม่มี skill อะไรเลย ไปเก็บตัวง่ายๆแถวนี้ก่อนแล้วนะ ถ้าไป แบบน้ำแข็งผมว่าไม่ไหวแน่นอน ตัวง่ายๆแถวนี้ก็จะมีโคลอสเซียมแล้วกัน ง่ายดิ ไอตัวที่มันอยู่สามตัวฮะ ที่ต่อยพื้นแล้วเราลอยขึ้นอ่ะ เดี๋ยวขอวิ่งไปเป็นแป๊บหนึ่งฮะ มา มาถึงแล้ว ร้อนวิชาฮะ อยากลองผลพระซะหน่อย แปลงร่างแล้ว ผลพระนี่ผมก็ไปดู YouTube มาหลายๆคนแล้วนะ เขาบอกว่าไม่ต้องอัพพลังผลปีศาจ เพราะว่ามันไม่ได้มี damage นะ ก็ลองดูฮะ ผมก็ยังเล่นไม่เป็น skill หนึ่ง Impact ตามคาดนะ ไม่ได้แรงเลย เหมือนผลนี้จะเป็นสายต่อยธรรมดาซะมากกว่า ตอนนี้ผมก็ต้องเก็บค่าชำนาญไปก่อนนะ เก็บไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้ปลดล็อก skill ใหม่ๆฮะ ต่อย เฮ้ย เก้าร้อย แรงอยู่เนี่ย แต่ skill ก็ สองพัน โอ้ ตอนนี้ mastery ขึ้นแล้ว ความชำนาญ สามสิบสอง ตอนนี้ผมขอเวลาไปฟาร์ม mastery ก่อนนะฮะ ขอตัวก่อนนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้กลับมาที่เกาะน้ำแข็งอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับผลพระนั่นเอง ข้อเสียของผลพระก็คือบินไม่ได้เนี่ยแหละเสียอย่างเดียวเลยถ้าบินได้มันก็โกงฮะ ผมก็ยัง mastery ไม่ครบสักเท่าไหร่แต่ว่าขอมาฟาร์มต่อแล้วกันนะตรงนี้เผื่อจะได้ความชำนาญเยอะขึ้นสักหน่อย ตอนนี้ความชำนาญผมเจ็ดสิบเอ็ดยังไม่พอ ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยแรงอะเนี่ยโอ้โห ต่อยทีโอ้โหแป๊บเดียว damage เก้าพัน หมื่นหนึ่งละ โอ้โห ลากคมๆเปิดฮาคิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้สึกว่า เหมือนต่อยแล้วมันผลักใช่ไหม ผลักมอนออกไปอ่ะ จริงๆด้วยเหมือนมอนมันถอยหลังทุกครั้งที่เราต่อย ไม่ใช่สิเหมือน skill ของผลพระซะมากกว่านะผมก็ยังไม่รู้หรอก แต่ว่าตอนนี้ต้องเก็บ mastery ก่อนนะผมจะต่อยธรรมดาแล้วก็ค่อยใช้ skill ลาดเก็บไปแล้วกันนะ เลเวล หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ครับตอนนี้ในที่สุดผมก็เก็บความชำนาญผลพระได้สองร้อยแล้ว เอาละฮะถึงเวลาฟาร์มกันสักทีผมก็จะได้เริ่มฟาร์มหมัดมังกรแล้วฮะ มันก็จะมีหลายหมัดนะขาดำซันจิ คาราเต้มนุษย์เงือกอะไรก็แล้วแต่แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบหมัดมังกรมากที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นหมัดไฟนั่นเอง ผมชอบ skill อะไรที่มันเป็นไฟนะฮะ หลังจากที่ mastery ผลพระเต็มนะครับตอนนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าผลพระนี่ ค่อนข้างฟาร์มง่ายนะฮะ ก็แค่แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ ต่อยไปเรื่อยๆลากมอนนี่ไงโอ้ระยะระยะหมัดมันค่อนข้างไกลนะฮะ ไม่ต้องอะไรมากเลยต่อยต่อยวิ่งต่อยต่อยมอนกระเด็นออกไปเรื่อยๆฮะ level up แล้ว รับภารกิจต่อไป ต่อย เอ็น พี ซี โชว์ไปทีนึง <laughs> รับภารกิจนะรับภารกิจ รอมอนเกิดสักครู่นึง ยืนรอยืนรอ เกิดแล้วนี่ฮะต่อยค่อนข้างไกลอะ ฟาร์มง่ายจริงๆอะ คงไม่มีผลไหนฟาร์มง่ายเท่านี้นะ ลากมาต่อยต่อยหนึ่งสองสามตัวแป๊บเดียวตายฮะ ส่วนตัวผมว่าผมรู้สึกเริ่มหลงรักผลนี้แล้วฮะ ตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่าใครๆก็บอกว่าผลฟาร์มมันฟาร์มง่ายขอการันตีอีกเสียงหนึ่งเลยว่าฟาร์มง่ายจริงๆฮะ